แล้วก็ประเด็นที่ที่จะย้ำอีกนิดนึงนะฮะเรื่องการใช้ suffix ลงท้ายด้วย ness เป็นคำนามเนอะลงท้ายด้วย ness เป็นคำนามนะฮะดูตรงนี้นิดหนึ่งเชื่อขออนุญาตขอพื้นที่นิดหนึ่ง noun suffix จดนิดนึงฮะโอเคนะ เชื่อรีบพิมพ์นะฮะมาดูกันนิดนึง suffix คือคำลงท้ายฮะ suffix คือคำที่ประกบอยู่ข้างท้ายอย่างเช่นคำว่า ness เป็นต้นยกตัวอย่างเนอะอย่างเช่นคำว่าอย่างมีตัวนี้มีไหมอย่างเช่นคำว่า uh tive เป็นต้นอ่าอย่างเช่นคำว่า less เป็นต้นอะไรอย่างเงี้ยเราเรียก suffix มาดูกัน suffix ที่เป็น noun มีอะไรบ้างนะครับจดไปเลยนะฮะ มันช่วยให้เราทำข้อสอบได้ง่ายขึ้นเยอะแล้วก็เร็วมากๆเลยนะครับ tion แน่ๆนะครับแล้วก็ tion และ ce เนอะนะครับ or เนอะ er ฮะ ment มีอะไรอีกอ่า ity เนอะมีคำว่า ism เนอะมีคำว่า logy เนอะอ่ามีไหม ist ฮะมีอีกไหมอ่า คงจะประมาณนี้ นะครับคงจะประมาณนี้อ่าโอเคไหมลงท้ายแบบเนี้ยเป็นคำนามเรามายกตัวอย่างกันดีกว่านะครับจะได้ชินกับมันนะชั่นๆมีอะไรบ้างแน่ๆฮะหลายคนไม่พลาดอยู่แล้วมีอะไรก็ information ใช่ไหม อ่า information แล้วไอ้ชั่นตัวนี้ก็อาจจะเป็น session ใช่ไหมอ่าคำนามเนาะ ce ก็อาจจะเป็น confidence อ่า confidence D N C เนาะอ่าความมั่นใจฮะลงท้าย C เป็นคำนามไงแล้วก็ er ก็อาจจะเป็นเอ่อ teacher อ่าใช่ไหมแล้วมีอะไรเอ่อ O R ก็อาจจะเป็น doctor ใช่ไหม ment เอ่อ agreement ใช่ไหม อ่ามีอะไร et ก็อาจจะเป็น เอ่อ ability อ่าง่ายๆเนาะ ability ity ไงความสามารถไง แล้วก็ ism ก็อาจจะเป็น capitalism ก็ได้นะครับ feminism ก็แล้วแต่เนาะ communism อะไรแล้วแต่แล้วแต่เอา capitalism แล้วกัน capital S M ใช่ไหมอ่าแล้วมีอะไร logic logic biology bio เนาะ ology ชีววิทยาใช่ไหมแล้วก็ I S T ก็คนนะ scientist อ่ายกตัวอย่างนี่ไงนี่ไง เราเห็นคำต่างๆเหล่านี้สมมติเราสมมติไม่รู้จักแล้วกัน มีคำมากมายในภาษาอังกฤษที่เราไม่รู้จักใช่ไหมนะครับแล้วก็คงไม่รู้ไม่รู้จักทุกคำมัน รู้จักรู้จักยิ่งเยอะยิ่งดีฮะนะแต่มันคงต้องมีคำที่เราไม่รู้จักบ้างในวันสอบจริงไหมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการสามารถจะเดาฟังก์ชันหรือเดา part of speech ของมันได้เป็นอะไรที่วิเศษที่สุดเลยมันช่วยเราทำข้อสอบได้ง่ายๆเลยฮะช่วยฟันธงได้อย่างน้อยก็ตอบถูกแล้วกันนะ อย่างน้อยได้คะแนนแล้วกันนะโอเคไหมลงท้ายที่ tion ครับเป็นคำ information ใช่ไหม session ก็คือการประชุมใช่ไหม confidence นะครับ C E เนอะนะความมั่นใจเพราะเรามีอีกตัวหนึ่งไงเรามี confidence แบบนี้ไงเราอ่านว่า confident ลงท้ายด้วยตัว T เสียงเสียง T sound ใช่ไหม confident ใช่ไหม มันแปลว่าที่มั่นใจเป็น adjective ไง ลงท้ายด้วย dent แบบเนี้ยเป็นเป็น adjective ชัดเจนนะเราดู adjective ก็ต้องอยู่หลัง verb to be อยู่หลัง linking verb ไงเราต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องนะครับผมว่า ce เนี่ยก็สามารถอยู่หลัง my confidence นะครับ his confidence คำนามใช่ไหมมันก็สามารถจะฟันธงข้อสอบได้ หรือไม่ได้อยู่หลังพวก determiner แบบนี้ฮะพวก article อะนะ the confidence เห็นไหมโอเคไหมประมาณนี้นะในวิธีการใช้เราจะดูอ๋อรู้ไปทำไม รู้ไปเพื่ออะไร ใช้กับข้อสอบแบบไหนประมาณนี้ฮะ teacher er no นะครับ doctor เห็นไหมแล้วก็ agreement ลงท้ายด้วย ment นะครับนี่คือข้อตกลงเป็นคำนามไงฮะ ability คือความความสามารถเนอะ capitalism capitalism ก็คือเป็นเรื่องของลัทธิความเชื่อนะครับลัทธิความเชื่อกันสิ่งที่เรา practice ที่เราที่เราที่เราปฏิบัติกันนะครับทุนนิยมนั่นเองลัทธิทุนทุนนิยมอะไรก็ว่าไปนะครับ biology ในวิชาเนอะ logy logy เนอะในวิชานะครับ scientist เป็นอาชีพครับเป็นคนแน่ๆเป็นมนุษย์แน่ๆเป็นคนคำนามทั้งนั้นเลยนะครับนักวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเหล่านี้เป็นคำนามเนื้อ noun suffix พูดถึง noun แล้วนะครับ จะไม่พูดถึง adjective ก็กระไรอยู่จริงไหมนะครับลุยกันเลยดีกว่านะครับ adjective suffix เนอะเอาให้จำได้วันนี้นะครับเลิกคลาสไปนะครับกลับไปท่อง ท่องทุกอย่างท่องอะไรบ้างอ่ะก็นี่ฮะ noun suffix adjective suffix linking verb five senses นะครับแล้วก็ไปดูไอ้กลุ่มคำที่ต้องตามด้วยคำนามทั้งหลายที่จะพูดที่ไล่มาทั้งหมดเยอะแยะไปหมดเลยอะไรมันมันมีคำว่าอะไรบ้างนะแล้วก็มันใช้งานยังไงนะครับแบ่งครึ่งหน้าครึ่งหลังกันยังไง prepositional phrase ใช่ไหมก็คือ phrase ที่ขึ้นต้นด้วย preposition ไงอ่าเริ่มเยอะเริ่มเยอะอู้ไม่เยอะฮะไวยากรณ์สนุกนะอยู่กับมันนะครับแล้วถ้าเราเข้าใจแล้วนะจริงไวยากรณ์นั้นเหมือนสีขาวกับสีดำที่ชื่อพูดบ่อยนะนะถ้าเราเข้าใจแล้วนะมันจะเป็นเรื่องง่ายๆมันจะฟันธงได้ง่ายๆเลยและในข้อสอบเองคนออกข้อสอบเขาก็รู้ฮะไวยากรณ์ตัวไหนที่มัน so ambiguous เขาก็จะไม่มาทำข้อสอบ ข้อสอบจะเป็นอะไรที่ฟันธงได้ เป็นอะไรสามารถตัดขาวตัดดำได้นะเราทราบปุ๊บเราฟันข้อสอบฟันธงข้อสอบได้ทันทีโอเคไหม
ไม่ยากเลย วิธีการใช้คำศัพท์ collocation นะครับประกอบ phrasal verb คู่กับพวก preposition ทั้งหลาย แล้วก็เรื่องของการใช้ไวยากรณ์ต่างๆ เรื่องของ verb tense นะครับเรื่องขององค์ประกอบอื่นๆต่างๆ ประกอบเป็นตัวโครงสร้างไวยากรณ์มันที่ใช้ในการทำข้อสอบ พวกนี้ทำเราอัพคะแนนได้ง่าย อัพได้เร็วจริงๆนะครับในเวลาอันสั้นนะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อกันได้มาเจอกันนะครับที่ Red Maple นะครับแล้วเจอกันครับครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ